สวัสดีครับ กับผม นายกฤษณะแก้วคงคา นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ สอง สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการเขียนโค้ดในการสร้างเว็บไซต์ ในส่วนนี้จะสอนเกี่ยวกับทฤษฎีและปฏิบัติเบื้องต้น เพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อได้ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับผม
เอาละครับผมสำหรับหน่วยที่หนึ่งนั้น เราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง HTML ห้า Tag แล้วครับผม ในหน่วยนี้จะประกอบไปด้วย HTML ห้า Tag การเขียนแบบ Semantic HTML Editor โครงสร้างของ HTML Attribute ของ HTML ในส่วนนี้ผมจะอธิบายได้แค่ของการเขียน HTML ห้า Tag การเขียนแบบ Semantic และ HTML Editor นะครับผมเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าครับ HTML คืออะไร HTML หรือ Hypertext Markup Language เป็นภาษา Markup ที่ออกแบบเพื่อใช้ในการสร้างเว็บไซต์หรือสร้างเว็บเพจ ถูกพัฒนาและกำหนดมาตรฐานโดยองค์กร World Wide Web Consortium หรือ ดับเบิลยู ที ซี มีโครงสร้างการเขียนโดยอาศัยตัวกำกับหรือแท็กควบคุมการสั่งการแสดงผลข้อความ รูปภาพ เสียง และอื่น ๆ ที่สามารถเรียกดูผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ได้ HTML พัฒนามาจากอะไร HTML พัฒนามาจาก เอส จี เอ็ม แอล หรือ Standard Generalist Markup Language และถูกพัฒนามาเรื่อยๆตั้งแต่เวอร์ชันแรก HTML สองจุดศูนย์ HTML สามจุดสอง HTML สี่จุดหนึ่ง และล่าสุด HTML ห้า โดยมีคำสั่งพิเศษมากๆต่างๆนานาต่างจากเวอร์ชันเก่าๆและการเขียนโค้ดก็จะเป็นการเขียนแบบที่สั้นลงมากกว่าเดิม และมีฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามาใน HTML ห้า อย่างเช่น Audio Video New Form Input Semantic Markup Canvas Graphic Drag and Drop Web Storage Geolocation HTML ห้า New Input Type แท็บใหม่สำหรับการสร้างฟอร์ม ก็จะมี Input Type Color ยู อาร์ แอล Number Rank <coughs> Date Time อ่า Date Time Local Mod Input Search Input เป็นต้นนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ การเขียนแบบ Semantic การเขียน Semantic คืออะไร ถ้าอธิบายง่ายๆคือการเขียน Semantic ก็คือ เป็นการเขียนโครงสร้างของเว็บไซต์นะครับผม จะประกอบไปด้วย Header Navigator Section Article Aside และ Footer โดยแต่ละส่วนก็มีการทำหน้าที่แตกต่างกันไป ในส่วนนี้ผมก็จะไม่อธิบายอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานสำหรับคนที่เคยเรียนเว็บเพจมาแล้วนะครับผม อ่ะมาเรามาต่อกันด้วยที่ HTML Editor การเขียนโค้ด HTML นั้นจะต้องโดยปกติแล้ว ณ ปัจจุบันนี้เราจะใช้โปรแกรม Adobe Dreamweaver จะเวอร์ชันตั้งแต่ ซี เอส สาม ซี เอส หก ซี ซี สองพันสิบเจ็ด ซี ซี สองพันสิบแปด ยันปัจจุบันตอนนี้คือ ซี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เป็นการสร้างโดยโปรแกรมนี้จะสร้างโค้ดให้อัตโนมัติ และสามารถเข้าไปมุมมองที่โค้ดเพื่อเขียนโค้ดเพิ่มเติมหรือแก้ไขโค้ดได้ นอกจากโปรแกรม Adobe Dreamweaver แล้ว เราสามารถใช้โปรแกรมอะไรได้มั่ง เรามาดูกันนะครับผม โปรแกรมแรกเลย Notepad เป็นโปรแกรมเขียนข้อความขนาดเล็กที่มีอยู่ในบน Windows ทุกเวอร์ชัน และบันทึกเป็นไฟล์ HTML ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องกำหนดอะไรมาก แต่ผู้เขียนต้องมีความแม่นยำในการเขียนโค้ดด้วย โปรแกรมที่สอง โปรแกรม Notepad Plus เป็นโปรแกรม Text Editor ที่ดีที่สุดด้วยความสามารถที่เทียบเท่าและดีกว่าโปรแกรม Edit Plus ที่ทุกคนเคยใช้มาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไข source code ซึ่งรองรับ syntax ในรูปแบบของโปรแกรมได้หลากหลาย Text Edit คืออะไร ถ้าพูดถึงโปรแกรมระบบปฏิบัติการ Windows ที่ใช้ในการแก้ไขข้อความ หลายๆคนก็น่ารู้จัก Notepad และ WordPad แต่ใน Macintosh หรือ Mac จะมีโปรแกรมหนึ่งที่ที่เรียกว่า TextEdit แต่ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติ TextEdit จะเปรียบเทียบได้กับโปรแกรม WordPad ของ Windows มากกว่า แต่สำหรับความสามารถและมีหลายหลายอย่างที่น่าสนใจกว่า WordPad เสียอีก ถ้าอ่าในส่วนของทฤษฎีก็มีเพียงเท่านี้ ในคลิปต่อไปเราจะมาทดลองทำในส่วนของการเขียนโค้ด HTML ห้า ด้วยโปรแกรม Adobe Dreamweaver ซี ซี สองพันสิบเจ็ด ครับผม สำหรับในทฤษฎีนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม